สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยกับแม่นวลสวนเกษตร มีดีต้องแบ่งปันและบอกต่อ วันนี้แม่นวลจะพาทุกคนไปดูต้นมะพร้าวที่ถูกด้วงแรดเจาะทำลาย โดยที่เจาะตรงกลางยอดนะคะ เราจะหาด้วงไม่เจอ แต่ว่าสังเกตได้จากที่ยอดจะค่อยๆเหี่ยว แห้ง แล้วก็เน่า ซึ่งเราสามารถดึงยอดออกมาได้ มาดูค่ะว่าหลังจากนั้นเราจะรักษาเราก็ดูแลต้นมะพร้าวนี้อย่างไรกันนะคะ เราจะใช้เมทาไรเซียมบิวเรีย ซึ่งจะมีลักษณะเป็นผงนะคะ อัตราใช้ก็คือ ห้าสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือประมาณ สี่ ช้อนโต๊ะ ฉีดพ่นทุก สามถึงห้า วันหลัง สี่ โมงเย็นหรือวันที่มีแดดอ่อน ตามตัวอย่างเราจะใช้น้ำเพียง หนึ่ง ลิตร แล้วก็ใช้ผงเมทาไรเซียมประมาณ สาม กรัมนะคะ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ไปเทราดตรงคอมะพร้าว ใช้มีดกรีดเยื่อ เพื่อให้ยอดมะพร้าวมันแทงออกมาได้ง่ายนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือทำความสะอาดคอมะพร้าวด้วย จากนั้นเราก็เทน้ำราดไปได้เลย เมทาไรเซียมนี้ก็จะไปยับยั้งไข่หรือว่าตัวอ่อนของแมลงนะคะ ไม่ให้เจริญเติบโต
ใบมะพร้าวลักษณะนี้เกิดจากแมลงชนิดหนึ่งซึ่งดูดยอด ยอดอ่อนของมะพร้าวนะคะ นั่นก็คือแมลงดำหนาม ตอนที่เป็นยอดเนี่ยเราจะไม่เห็นนะคะ เราจะเห็นก็ตอนที่ใบมันคลี่แล้ว เนี่ยค่ะ ใบคลี่แล้วลักษณะนี้นะคะ เป็นยอดสีน้ำตาล ในอนาคตก็จะเป็นสีขาว หรือที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามะพร้าวหัวงอกนะคะเราก็ใช้เมทาเรเซียมอะค่ะ ผสมน้ำ แล้วก็ราดไปที่ที่ยอด หรืออาจจะใช้พ่นก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันเนี่ยก่อนที่มันจะดูดกินน้ำเลี้ยงให้เสียหายแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ทำได้เพียงฉีดพ่นรักษาตามอาการไปก่อนนะคะ จะเห็นว่าเมื่อต้นไม้ปลอดภัยจากแมลง เขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยค่ะ ยอดมะพร้าวพุ่งกระฉูดนะคะ แล้วเราก็ใส่ ใส่ซ้ำก็ได้ค่ะ คือใส่บ่อยๆก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นอันตราย เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายก็เท่านั้นเองนะคะ เมทาไรเซียมบิวเรียเป็นสารชีวพันธุ์ไม่ใช่สารเคมี ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะคะ มีขายตามออนไลน์ค่ะ ส่วนยี่ห้อก็มีหลายยี่ห้อนะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบยี่ห้อไหนก็เลือกยี่ห้อนั้นนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่นวลสวนเกษตรด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ภายใต้สโลแกน มีดีต้องแบ่งปันและบอกต่อ จะบอกต่อเรื่องอะไรนั้น ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ